สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมา รับชม เหรียญหลวงพ่อคูณ ปี36รุ่น เสาห้าครับ ความสวยสดงดงาม เป็นไงบ้างครับผม ผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชม ด้านหน้าก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะพลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เชิญรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับผม เสาห้าครับ เขียนว่านะครับผม ปี36นะครับผมด่านขุนทดนะครับ ความสวยสดงดงามของเหรียญเป็นยังไงบ้างครับ สวยนะครับผม นี่ครับดูการตัดขอบ ความเก่าความอะไรเป็นยังไงบ้างครับ สวยเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญไม่ผ่านการใช้เหรียญเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับความสวยสดงดงาม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับเหรียญหลวงพ่อคูณ นี่ครับ ดูด้านหลังครับผม ความคมของเหรียญนะครับผม คมชัดเป็นยังไงสวยเลยนะครับผม ครับนี่ครับ ตัวยันตัวอะไรครบ สวยเลยนะครับผมดูด้านข้าง พลิกให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ครับนี่ครับ สวยก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณครับผม ใครมีก็ สะสมไว้นะครับผม ครับ นี่ก็สวยๆครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับไม่ผ่านการใช้นะครับผม ครับนี่ครับความสวยสดงดงามก็ อยู่ประมาณนี้ครับผม ความสวยก็อยู่ประมาณนี้ ครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับผม ชัดก็ได้แล้วใช้ได้แล้วเราแบบว่า เราไม่ใช่เซียนอะไรมากมายนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆครับผมทุกคนครับผม ขอให้มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ